cybertice สวัสดีครับ ในวันนี้ทางเราจะมาสอนการใช้งานสวิตช์ปุ่มกดเกมแบบกดติดปล่อยดับนะฮะตัวนี้จะเป็น รุ่นหัวแบนนะก็คือลักษณะของปุ่มกดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบปุ่มแบนซึ่งจะแตกต่างจากอีกหนึ่งรุ่นที่เป็นหัวนูนกลมนะครับตัวนี้นะเขาก็จะมีไฟสถานะอยู่ด้านล่างเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น สีแดงแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีอีกหลายสีหลายรุ่นก็ผู้ใช้งานก็สามารถเลือกได้ตามต้องการเลยนะตัวนี้เป็นรุ่น ขนาด หกสิบมิลลิเมตรก็คือขนาด หก เซนนะซึ่งผ่าศูนย์กลาง หก เซนติเมตรนั่นเองนะครับนะตัวนี้ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นการเชื่อมต่อวงจรเดี๋ยวผมจะให้ผู้ใช้งานดูกันก่อนนะว่าชิ้นส่วนของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเผื่อว่าผู้ใช้งานได้ไปแล้วชิ้นส่วนมันกระจายเนื่องจากขนส่งนะอ่ะโอเคอันดับแรกเลยอันนี้คือจะเป็นแบบ default ถ้าผู้ใช้งานได้ไปจะเป็นแบบนี้คือประกอบไปเรียบร้อยแต่เดี๋ยวจะแยกให้ดูเป็นส่วนๆเลยกันเนาะวิธีการแยกนะให้ผู้ใช้งานทำการลองบิดเหมือนตัวด้านล่างตรงนี้เขาเรียกว่าโมดูลสวิตช์นะแยกออกนะตัวนี้เป็นปุ่มสวิตช์อันนี้เป็นโมดูลสวิตช์ทำการหมุนปุ๊บนะแบบนี้แล้วก็ดึงออกมานะฮะตรงปุ่มสวิตช์นะตรงปุ่มเนี่ยตรงปุ่มกดเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็จะมีแกนล็อกเป็นเกลียวแบบนี้นะนะตัวนี้นะฮะเดี่ยวๆนี้เลยนะให้ผู้ใช้งานเนี่ยเอาไปแบบว่าใส่กับ บล็อกอะไรก็ได้ของผู้ใช้งานเป็นเครื่องอะไรก็ได้ที่ผู้ใช้งานต้องการนะแล้วเมื่อใส่ลงไปเสร็จแล้วก็ทำการหมุนตัวนี้ย้อนกลับขึ้นมา แบบนี้นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่ตัวนี้เข้าไปแต่ว่าก่อนจะใส่ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะอันดับแรกเลยก็คือในส่วนของหลอดไฟ แอล อี ดี สามารถดึงออกมาได้นะตัวนี้จะเป็นขาของหลอดไฟ แอล อี ดี โดยเฉพาะฝั่งนี้นะซ้ายขวากับซ้ายเนี่ยจะเป็นของหลอดไฟ แอล อี ดี ซึ่งถ้าถามว่า อ่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าฝั่งไหนเป็นขั้วไหนต้องดูที่หลอดไฟ แอล อี ดี เท่านั้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวซูมให้ดู อ่าจะเห็นได้ว่า บริเวณขาข้างล่างของหลอดไฟ แอล อี ดี เนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะเห็นไหมอ่าแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยจะเหมือนกันคือจะมีแบบหนึ่งเส้น กับสองเส้นแบบนี้ฝั่งหนึ่งเส้นจะเป็นขั้วลบฝั่งสองเส้นจะเป็นขั้วบวกเวลาผู้ใช้งานนำไปใส่ก็ต้องจำนิดนึงนะครับ ว่า ผู้ใช้งานเนี่ยทำการใส่หลอดไฟ แอล อี ดี ขั้วบวกขั้วลบไว้ทางไหน นะแต่ถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะใช้ การเชื่อมต่อวงจรตามวิดีโอนี้ตาม รูปภาพการเชื่อมต่อวงจรของเรา ก็ให้ใส่ทางเส้นเดียวหรือขั้วลบเนี่ยลงมาทางฝั่งสีน้ำเงินหรือว่าฝั่งที่มันมี ก้านอะไรแบบนี้เป็นแผ่นๆออกมาอย่างนี้อีกฝั่งนึงเขาจะเป็นเรียบๆไม่มีอะไรอันนี้เป็นของตัวโมดูลสวิตช์นะก็ใส่ลงไปก่อนอันนี้ผมจะใส่ขั้วลบ ลงไปทางฝั่งนี้นะทางฝั่งสีน้ำเงิน ปึ๊บอ่ะมันจะลงล็อกพอดีนะฮะต่อมาในส่วนด้านล่างตรงนี้คืออะไรตรงนี้อย่างที่บอกไปคือโมดูลสวิตช์เราสามารถแยกออกมาได้อันนี้บอกเผื่อไว้เผื่อผู้ใช้งานจะแยกออกนะก็คือทำการดึงนะดึงตรงนี้ออกนิดนึงปึ๊บนะจากนั้นก็ทำการบิดออกมาปึ๊บเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นโมดูลสวิตช์นะบริเวณโมดูลสวิตช์จะมีอะไรบ้างจะมีด้านบนตรงนี้จะเป็นขา คอม ซี โอ เอ็ม นะขาคอมต่อมาอันนี้จะเป็นขา เอ็น โอ เวลาผู้ใช้งานนำมาประกอบเข้าด้วยกันนะครับก็ทำการใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะทางฝั่งนี้เอาสีน้ำเงินเนี่ยคว่ำลงนะแบบนี้แล้วก็เอาไปเกี่ยวกับตรงนี้ของเขาทางฝั่งสวิตช์จะเหลืออย่างนี้นะทางฝั่งสวิตช์อยู่ทางฝั่งก้านยาวแบบนี้แล้วก็หมุนลงไปปึ๊บนะเขาจะติดอยู่นิดนึงให้ผู้ใช้งานทำการใช้นิ้วนะฮะดันนี้นะพอมันเกยกันขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ทำการดันลงมามันจะลงล็อกพอดีแบบนี้จากนั้นก็ทำการนำมาใส่กลับเข้าไปในตัวปุ่มสวิตช์เขาจะมีแง่งๆอย่างนี้อยู่นะสองฝั่งแต่นี้ก็จะมีรอยบากสองฝั่งเหมือนกันก็ใส่ลงไปปึ๊บนะพอใส่อย่างนี้ได้แล้วนะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะมันจะลงล็อกกันพอดีฮะอ่าอ่าพอใส่แบบนี้แล้วยังไงต่อก็ทำการบิดหมุนขึ้นไปปึ๊บอาจจะลงล็อกพอดีแล้วหลักการทำงานของโดยรวมนะของสวิตช์ตัวนี้คือจะเห็นได้ว่าจะมีก้านสีขาวอยู่ตรงบริเวณโมดูลสวิตช์จะเป็นก้านที่ต่อมาจากตัวปุ่มด้านบนถ้าเราทำการกดปุ่มด้านบนลงไปจะเห็นได้ว่าตัวก้านสีขาวเนี่ยจะไปกดลงบริเวณสวิตช์พอดีทำให้วงจรเขาเกิดการทำงานขึ้นมานั่นเองนะครับนะโอเคต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อวงจรกันก่อนการเชื่อมต่อวงจรในที่นี้ทางเราจะใช้เป็นแหล่งจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เนาะก็คือจะใช้เป็นจากอะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์นะอันนี้จะเป็นตัวไฟสัญญาณเตือนตัวนี้มันจะมีหลายขนาดจะใช้แรงดันไฟ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ว่าผู้ใช้งานจะใช้ตัวเดียวกันแบบนี้ผู้ใช้งานต้องดูดีๆนะครับว่าสเปคของเขาน่ะใช้แรงดันไฟกี่โวลต์ห้ามใช้ที่มันผิดกันมันเขาเรียกอะไรมันแตกต่างกันมากเกินไปต่างกันหนึ่งสองโวลต์นี่มีปัญหาที่แบบว่าข้ามขั้นแบบสมมติว่าผู้ใช้งานใช้เป็นแรงดันไฟ ยี่สิบสี่ โวลต์สมมตินะสมมติว่าใช้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์แล้วไปใช้ตัว buzzer สิบสอง โวลต์เนี่ยตัวนี้เสียเลยนะไหม้เลยนะนะเพราะฉะนั้นระวังด้วยนะถ้าใช้แรงจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็ต้องเป็น สิบสอง โวลต์เหมือนกันเนาะโอเคต่อมาในส่วนของการเชื่อมต่อวงจรเริ่มจากขั้วลบของตัวแหล่งจ่ายไฟให้ต่อเข้าไปที่ แอล อี ดี ขั้วลบเหมือนกันนะแล้วก็ต่อไปที่ขาคอมแล้วก็เป็นไฟบวกไฟบวกจากแหล่งจ่ายไฟเข้าไปที่ขั้วบวกของหลอดไฟ แอล อี ดี และไปที่หนึ่งฝั่งของทางหลอดไฟ ไฟสัญญาณแจ้งเตือน ถ้าเราเชื่อมต่อแบบนี้มันไม่มีขั้วที่ชัดเจนเราต่อฝั่งไหนก็ได้นะ และอีกฝั่งหนึ่งของตัวไฟสัญญาณแจ้งเตือนเข้าที่ไหนเข้าที่ตรง เอ็น โอ นั่นเองนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะต่อมานะเดี๋ยวผมจะขอข้ามช่วงการ เชื่อมต่อวงจรไปก่อนเพราะมันจะเสียเวลาเดี๋ยวมันเจอกันอีกทีหลังจากที่ผมทำการเชื่อมต่อวงจรเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเจอนะ อ่ะโอเคอันนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแนะนำว่าอย่าดูตามที่ผมต่อตรงนี้ให้ดูตามรูปภาพการเชื่อมต่อวงจรเท่านั้นเพราะว่าดูตัวนี้ไม่เข้าใจหรอกนะโอเคเดี๋ยวผมทำการเปิดสวิตช์แหล่งจ่ายไฟ จะได้ว่าเมื่อทำการเปิดสวิตช์แหล่งจ่ายไฟแล้วตัวหลอดไฟที่อยู่ภายในของตัวสวิตช์เนี่ยจะติดขึ้นมานะฮะแต่ว่าตัวสัญญาณเตือนจะยังไม่ติดเนื่องจากว่าเรายังไม่ทำการกดปุ่มนะอ่ะตัวนี้นะเป็นสัญญาณไฟแจ้งเตือนซึ่งจะมีเสียงแจ้งเตือนเป็นเสียงปี๊บปี๊บปี๊บเป็นจังหวะนะแต่ว่าจะมีบางตัวที่เป็นแบบสัญญาณยาวก็ปี๊บนะแล้วแต่รุ่นที่เราใช้งานอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะทำการลองกดปุ่มลงไปนะ อ่าจะเป็นแบบนี้หรือจะเป็น แบบนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าผู้ใช้งานจะกดยังไงหรือว่าจะต้องการไปตั้งค่าอะไรยังไงหรือไปต่อกับอุปกรณ์อื่นๆนี่ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ใช้งานจะใช้งานแบบไหนนั่นเองนะครับนะอันนี้ก็จะให้มาดูเบื้องต้นเฉยว่าชิ้นส่วนของเขาเป็นยังไงขั้นตอนการเชื่อมต่อวงจรเบื้องต้นเป็นยังไงเมื่อทำการกดลงไปแล้วจ่ายจ่ายไฟแล้วมันเป็นยังไงก็จะเป็นประมาณนี้เฉยๆนะครับนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ cybertice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ